นอนดึกตื่นเที่ยงอยากกลับมานอนเวลาเดิมให้ทำแบบนี้ผมแนะนำให้ save คลิปนี้เก็บไว้และทำตามให้ได้เลยข้อที่1ครับให้นอนเร็วขึ้น2ชั่วโมงและก็ตื่นเร็วขึ้น2ชั่วโมงเช่นกันยกตัวอย่างเช่นนอนดึกตี 2เราก็จะนอนเร็วขึ้นเที่ยงคืนตื่นเวลาปกติตอนเที่ยงวันก็ให้ตั้งนาฬิกาปลุกตื่นตอน10โมงเช้าแทนแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวจาก2ชั่วโมง1ชั่วโมงก็ได้เช่นกันปรับนาฬิกาเวลาชีวิตแบบนี้เรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้านอนก่อน4ทุ่มได้ตื่นตอน7โมงเช้าหรือ6โมงเช้าจะดีต่อสุขภาพร่างกายมากๆข้อที่2ไม่แอบนอนหรือแอบงีบตอนกลางวันไม่อย่างนั้นตอนกลางคืนจะทำให้เรานอนยากอันที่3ควรงดเครื่องดื่มคาเฟอีนหรืออย่างน้อยๆต้องเลี่ยงคาเฟอีนภายใน12ชั่วโมงไม่อย่างนั้นฤทธิ์คาเฟอีนจะไปรบกวนการนอนข้อที่4เราเสริมอาหารด้วยแมกนีเซียมรวมถึงโปรตีนดีครับเพราะมันจะเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ฮอร์โมนซีโรโทนินและเมลาโทนินซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการนอนหลับควบคุมให้การนอนของเราดีและมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ